พิมอีกวันทางช่อง YouTube นะคะวันนี้มาไลฟ์สองรอบ <laughs> วันนี้กำลังจะไปรับลูกนะคะเลิกโรงเรียนวันนี้ไปเขาก่อนเวลา เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ย เขาไม่ค่อยอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะเมื่อเช้าอารมณ์ไม่ค่อยดีวันนี้ก็เลยไปรับเช้าไปรับเร็วหน่อยเขาไม่มี after school นะ ไม่มี after school ให้กับเขาก็คือ after school เนี่ย จ่ายต่างหากเองนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาเล่า เรื่องให้ฟังนะคะ อันนี้เอาเคสมาจากพี่ที่รู้จักเลยนะคะ อยากจะ ให้เพื่อนๆได้ระมัดระวังตัวกัน ก่อนหน้านั้นพิมพ์เห็นคนเข้ามาโพสต์กันนะคะ พิมพ์ไม่คิดว่ามันจะเป็น topic ที่คุณนั้นจำเป็นที่ต้องรู้ด้วย เพราะว่าในส่วนของเรื่องหนี้สินเรื่องการเงินเนี่ย พิมพ์เขียนไว้ในคัมภีร์แชทพิชิตใจฝรั่งต่างชาติเล่ม2นะ พิมพ์แนะนำให้แน่หลายคนซื้อไปอ่านนะคะ เพราะว่าเรื่องหนี้สินนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญ ก่อนหน้านั้นพิมพ์เห็นมีท่านหนึ่งเขามาโพสต์นะเขาบอกว่า แฟนเขาคนที่เขาจะแต่งงานด้วยอ่ะ ติดหนี้รัฐบาลติดหนี้ภาษี หรือว่าหน่วยงาน IRS ในอเมริกานะ แล้วทีนี้ก็คือ มันก็เลยทำให้เขานะไม่แน่ใจว่าเขาจะอยากแต่งงานกับผู้ชายอยู่ไหมหากผู้ชายไม่เคลียร์ตัวเอง ให้จบนะคะ มันก็เลยทำให้พิมพ์ตอนนั้นพิมพ์ไม่แน่ใจนะจนกระทั่งมาเกิดกับพี่ที่พิมพ์รู้จักนะคะว่า สามีเขาน่ะ แต่งงานเขาแต่งงานกันมา10 ปีนะคะ10 ปีแล้วทีนี้ก็คือแต่เขาไม่ได้อยู่ใช้ชีวิตด้วยกัน แต่สามีเขานะ ในปีที่เท่าไหร่นี่นะพิมพ์จำไม่ได้แล้วเขาติดหนี้ ภาษีของ IRS นะคะ ติดหนี้ภาษีของ IRS แล้วทีนี้ก็ พี่เขาย้ายเข้ามาอเมริกาเมื่อปี 2000 สักอย่างนี่นะคะ2020 กว่าๆนี่แหละ20 หน่อยๆนะคะ 21 22 นี่แหละแล้วทีนี้ก็สามีแกเสีย สามีแกเสียแล้วแกเป็น แล้วแกมีลูกเล็กเราก็เลยได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลนะคะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล แล้วปรากฏว่า แกก็คือทุกสิ้นปีน่ะ ทุกคนในอเมริกานะคะหากกรณีที่เราไม่หลีกเลี่ยงภาษีก็คือเราก็จะ ยื่นภาษีปกติ ยื่นภาษีปกติแล้วหากกรณีที่ เราให้เขาเก็บเงินเราเกิน ยกตัวอย่างเช่นเราสมควรที่จะจ่าย เดือนละ1,000สำหรับค่าภาษี แต่ปรากฏว่าเราจ่ายเดือนละ1,500อย่างเงี้ยนะคะมันก็ได้ส่วนต่างเกินมาเพราะส่วนต่างเกินมานั้นก็คือเราจ่ายเกินไปเขาก็จะ refund ให้กับเรา แต่ในเคสที่ เราสมควรที่จะจ่ายเดือนละ1,000แต่เราจ่ายเดือนละ500เราจ่ายเดือนละ500แล้วทีนี้ก็ไอ้500เนี่ยแหละนะคะ มันกลายเป็นว่าเราจ่ายเขาไม่พอพอเราจ่ายเขาไม่พอเราติดหนี้ IRS IRS แล้วทีนี้ก็พี่เขาเป็นคนที่รับผลประโยชน์จากสามีนะคะ จากสามีก็คือเขามีลูกเล็กอยู่ ก็คือก็เลยได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล ปรากฏว่ารัฐบาลเขาน่ะ ไปค้นเมื่อหลาย ๆ ปีมาแล้วอ่ะกี่ปีอะ8 8 4ประมาณ 6-7 ปีที่แล้วอ่ะ ตอนนั้นพี่แกไม่เข้ามาอยู่ด้วยซ้ำนะ บอกว่า สามีคุณอ่ะ เคยติดหนี้ IRS มาก่อน ติดหนี้ IRS มาก่อนแล้วทีนี้คุณก็จำเป็นที่จะต้องจ่าย จำเป็นที่ต้องจ่ายก็คือหมายความว่า เขาจะหัก IRS นะ หน่วยงานภาษีในต่างประเทศนะ พิมจะบอกนะคะว่ามันเป็นอะไรที่เราอย่าไปแหยมเลย อย่าไปแหยม <laughs> อย่าแหยมนะคะ พวกนี้นะทำงานแบบว่าสืบมากเลยอะ สืบแบบสืบจริงๆนะ จนแบบว่าบอกว่าคุณน่ะสามีของคุณติดหนี้เมื่อปีนู้นปีนี้นะคะ แล้วคุณจำเป็นที่ต้องจ่ายเงิน แต่ทีนี้ แกสมควรที่จะได้รับเขาเรียกว่า tax return ได้รับเงินคืนมา IRS จะไม่คืนเงินให้กับคุณนะ เขาจะหักลบกลบหนี้ เช่นคุณน่ะคุณติดหนี้ไว้10,000 เหรียญยกตัวอย่างนะ แล้วปรากฏว่าคุณจะต้องได้refund 5,000เขาก็หักคุณก่อน5,000นะ รอบเนี้ย ปีเนี้ย ปีหน้า หากกรณีที่หักลบกลบหนี้แล้วไม่พอ คุณจำเป็นที่ต้องจ่าย ดังนั้นพี่นุ้ยถึงจะบอกว่า หากเราไปจดทะเบียนสมรสหรือว่าแต่งงานกับผู้ชายคนใดก็ตามนะ ที่มันยังมีหนี้ มันติดมีติดหนี้ของ ติดภาษีนะ ให้เขาเคลียร์ตัวเองก่อนนะคุณ ให้เขาเคลียร์ตัวเองก่อน เพราะหากกรณีที่ <coughs> เขาไม่เคลียร์ตัวเองนะ คุณไปแต่งงานจดทะเบียนกับเขานะ คุณต้องรับภาระหนี้ด้วย คุณต้องรับภาระหนี้ IRS หนี้ภาษีของรัฐบาลเขาด้วยนะ ดังนั้นนะพิมพ์ถึงบอกว่าเรื่องนี้นะคะ เป็น topic ที่sensitive มาก ก่อนหน้านั้นเมื่อหลายเดือนที่แล้วพิมพ์ก็เห็นพี่คนไทยคนหนึ่งเขามาโพสต์นะ เขาบอกว่า สามีของเขานะ สามีของเขาน่ะติดหนี้ IRS แล้วทีนี้ก็คือเขาต้องร่วมรับผิดชอบ <coughs> ทั้งที่หนี้น่ะมันเป็นมาก่อนที่เขาจะแต่งงานด้วย ดังนั้นเรื่องพวกนี้นะ คนไทยเราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเราไม่ถามเขาอะไรเงี้ย แต่หากกรณีที่คุณจะแต่งงานคุณต้องถาม เพราะในหนังสือคือคัมภีร์แชทพิชิตใจฝรั่งต่างชาติเล่ม2ที่พิมพ์เขียนน่ะ พิมพ์เขียนเรื่องนี้ด้วยนะ เรื่องหนี้อ่ะ เพราะอะไรเพราะเราไม่อยากมาชำระมารับหนี้รับภาระหนี้ด้วยอ่ะคุณ ผู้ชายติดหนี้คือหนี้อื่นน่ะ มันอาจจะแยกนะ แต่หากเป็นหนี้ IRS นะคุณ หนี้ภาษีที่ค้างชำระหนี้แบบว่าอันนี้นะ คุณจำเป็นที่ต้องรับผิดชอบ ถ้าเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้อะไร พวกนั้นที่แบบว่ามันเป็นหนี้มาก่อนที่แต่งงานกับเรานี่มันคนละอย่างนะ แต่พอมันเป็นหนี้ IRS เนี่ย คุณต้องรับภาระด้วย เพราะอะไร เพราะว่า IRS เนี่ยหน่วยงานภาษีเนี่ยคือเขาเก็บเงินจากภาษีจากสามีคุณใช่ไหมหรือว่าแฟนของคุณเนี่ย แล้วทีนี้บังเอิญว่าค่ะเขาล้มหายตายจากไปคุณ survivor คุณเป็นผู้มี <coughs> รับผลประโยชน์อะไรพวกนี้นะก็คือนั่นหมายความว่าเขาก็ช่วยเหลือคุณดังนั้นนะคุณก็ต้องรับภาระหนี้ของเขาด้วย นี่คือหัวข้อประเด็นที่สำคัญที่เราต้องคุยกับเขาเลยนะ ต้องคุยเลยเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยบางคนก็บอกว่า อุ้ยเราไม่กล้าคุยมันเป็นเรื่อง sensitive อะไรเงี้ย ไม่อย่างนั้นนะคุณจะซวย คุณจะซวย <coughs> แล้ว IRS นะแล้วดอกเขาก็มีนะเขาไม่ได้ไม่มีดอกนะมีดอกเบี้ยด้วยนะคะดังนั้นนะคะ เราต้องคุยคนของเราก่อนเพราะอย่างล่าสุดที่พิมพ์เห็นเขามาถามนะเขาบอกว่าผู้ชายติดหนี้ IRS และเขาไม่กล้าที่จะแต่งงานด้วยเขาบอกว่าหากผู้ชายไม่เคลียร์ตัวเองนะเขาจะไม่แต่ง เขาจะไม่แต่งแล้วก็ make sense เลยนะ <coughs> เพราะว่าแต่งไปคุณต้องรับภาระหนี้กับเขาด้วยอ่ะ รับภาระหนี้กับเขาด้วยเพราะหากกรณีเขาล้มหายตายจากไปอย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าเพราะว่ารัฐบาลน่ะเขาจะช่วยเหลือคุณหากกรณีที่คุณแต่งงานกับเขาไปแล้วปรากฏว่า เขาตายคุณมีลูกเล็กรัฐบาลก็จะช่วยคุณแต่ว่าคุณก็จำเป็นที่ต้องจ่ายหนี้มาเพราะว่ารัฐบาลเขาช่วยคุณส่วนนี้คุณก็ต้องจ่ายหนี้มานะคะหนี้นั้นก็คือ สามีของคุณแฟนของคุณเป็นหนี้อ่ะ อันนี้นะคือสำคัญมากๆเลยพิมพ์ลงในหนังสือคัมภีร์แชทเล่ม2นะในเรื่องหนี้สินแล้วพิมพ์ก็เจาะลงในเรื่องหนี้บัตรเครดิตด้วย หนี้บัตรเครดิตนะ <coughs> เป็นอะไรที่หาเรื่องโหดมากนะ ดอกเบี้ยไม่ต่างกันเลยนะคะ หากเขามีหนี้บ้านเหรอคะหนี้บ้านนั้นก็คือหากกรณี <coughs> หากกรณีที่เอาชื่อยกตัวอย่างคุณอยากมีชื่อเข้าเป็นเจ้าของบ้านนะคะคุณอยากมีชื่อเจ้าของบ้านคุณก็ต้องรับภาระหนี้ด้วยนะคะ แต่หากกรณีคุณไม่มีชื่อในเจ้าของบ้านคุณก็ไม่ได้รับภาระ หากวันหนึ่งที่เขาล้มหายตายจากไปแล้วเขาเซ็นยกสมบัติอันนั้นให้กับคุณบ้านนั้นที่มีหนี้คุณก็รับบ้านนั้นพร้อมกับหนี้นะคะพร้อมกับหนี้ นะคะจ้าคุณอุไรนะคะ ต้องรับหนี้เข้ามาด้วย <coughs> คือในหลายคนผู้หญิงไทยนะหลายคนแต่งงานมาแล้วก็อยากมีชื่อเป็นร่วมเป็นเจ้าของบ้านอะไรเงี้ย หากบ้านนั้นมีหนี้คุณก็รับหนี้ด้วยนะคะ รับหนี้ด้วย เขาตายไปเขายกบ้านนั้นเป็น <coughs> สมบัติให้กับคุณพินัยกรรมให้กับคุณ คุณรับพินัยกรรมนั้นคุณก็รับหนี้ด้วยอันนี้คือเรื่องจริงเลยคือคนไทยเรานะ คือคนไทยเรานะ เราเกิดและเติบโต มาในสังคมที่ sensitive เรื่องเงินพิมใช้คำนี้แล้วกัน คนไทยเราจะ sensitive เรื่องเงินไม่กล้าพูดคุย ไม่กล้าพูด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดที่จะแต่งงานกับฝรั่งนะ คุณต้องคุย คุณต้องคุยเรื่องนี้ คุณไม่คุยไม่ได้นะคะ เพราะบังเอิญคุณไปจดทะเบียนสมรสกับผู้ชายแล้วคุณไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าผู้ชายนั้นเคยติดหนี้ ภาษีของรัฐบาลมาก่อนเนี่ย คุณรับเลยนะ รับทรัพย์เลยนะ <coughs> รับภาระหนี้ด้วยเลยนะ นะคะ รับภาระหนี้ด้วย คือผ่อนจ่ายได้อะเขาก็มีให้ผ่อนจ่ายนะ <coughs> เดือนละเท่าไหร่ เดือนละเท่าไหร่ แต่พี่ที่รู้จักที่แก <coughs> ได้รับหมายได้รับไอ้นี้แจ้งมาเนี่ยแกไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าแฟนแกมีหนี้อ่ะไม่เคยรู้ มารู้ในวันที่ได้รับจดหมายจากหน่วยงานของรัฐว่า you ไม่ได้ refund นะ เพราะว่าสามี you น่ะ ติดหนี้แล้วสามีแกน่ะเสียชีวิตไปแล้ว ก็แต่คุณต้องจ่ายหนี้อยู่อ่ะ แต่คุณต้องจ่ายหนี้ นะคะดังนั้นไอ้หนี้อะไรก็ตามแต่นะ มันอาจจะหมดไปนะหากกรณีที่เจ้าของหนี้ตาย <coughs> แต่หนี้ IRS นะ หรือว่าหนี้ภาษีรัฐบาลนะ ไม่ว่าประเทศไหนนะคุณ ยกเว้นประเทศไทยมั้งนะคะ คุณต้องรับภาระด้วย คุณต้องรับภาระด้วย ดังนั้นนะมันเป็นอะไรที่ต้องคุยอ่ะ ต้องคุย แต่ในหนังสือคัมภีร์แชทพิมพ์ก็ลงแบบว่า ไม่ได้ถามเขาตรงๆนะ เพราะเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่อง sensitive ไง ก็จะ ลงคำถาม ลงคำตอบให้คุณที่แบบว่า <coughs> ให้เรานั้น แยกแยะถามเขาก่อนนะคะ ว่ายังไง เพราะว่าหากเราไม่ถามเลย เราไม่รู้เลยเนี่ย มันก็เสี่ยงกับเรานะ เสี่ยงกับเรา แต่งงานจดทะเบียนสมรสไปแล้ว อ้าว มารู้ทีหลังว่าแฟนติดหนี้ติดสิน ก็เหมือนกับเคยก่อนหน้านั้น มันเคยมี ผู้หญิงไทยอะ เห็นเขามาแชร์กัน แต่งงานกับสามีอุ้ยสามีนะเป็นสายเปย์ค่ะ สายเปย์เปย์ไม่อั้นนะอยากได้อะไรสามี ประเคนหมด สากกระเบือยันเรือรบแต่ผู้หญิงน่ะ ไม่เคยรู้สถานะการเงินของแฟนเลย ไม่เคยรู้ นี่มันเป็นข้อเสียข้อหนึ่งนะพิมจะบอกว่าหากเราแต่งงานมาแล้ว คุณต้องรู้สถานะการเงินการอะไรทุกอย่าง คือผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ รู้แต่ว่าสามีสายเปย์ <coughs> อยากได้อะไรสามีซื้อให้หมด พ่อแม่พี่น้องก็อู้นะคะดีใจจังสามีดี ปรากฏว่าวันหนึ่งที่สามีตาย ความจริงปรากฏ สมบัติพัสถานที่ได้มาจากสามีนะ ขายหมดก็ไม่พอใช้หนี้แล้วผู้หญิงก็มารับภาระหนี้ด้วยอะ ดังนั้นพิมจะบอกนะคะ ว่าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันต้องคุยกันอะคุยกันตั้งแต่ยังไม่แต่งงานอะ เขามีหนี้มีสินมีอะไรที่ไหนมาอย่างตอนพิมพ์แต่งงานนะ สามีพิมพ์มีหนี้การศึกษา มีหนี้กู้ยืมการศึกษา ประมาณ3 ล้านมั้ง3 ล้านไทยนี่แหละแต่ว่ามันก็จะมีไอเนี่ย มันก็จะมีดอกเบี้ยอีก แล้วพิมพ์แต่งงานมากับเขานะ ก็รับภาระหนี้กับเขาด้วย รับภาระหนี้กับเขาด้วย แต่อเมริกามันดีอย่างหนึ่งนะ หากกรณีที่ <coughs> เราเป็นหนี้การศึกษานะ หนี้อันนี้ก็โหดเหมือนกัน พิมพ์รับภาระหนี้กับเขาด้วย แล้วทีนี้ก็เขาอ่ะ ส่งทุกเดือน แล้วหากกรณีทำงานให้กับรัฐครบ10 ปีนะคะอันนี้เป็นความรู้ให้กับหลายคนหากแฟนคุณติดหนี้การศึกษาของอเมริกานะ ทำงานให้กับรัฐ10 ปีนะ <coughs> เขาจะยกหนี้ให้คุณทั้งหมดเลย นะคะ สามีพิมพ์ก็ได้รับการยกหนี้อ่ะ ได้รับการยกหนี้เพราะว่า เขาอ่ะทำงานให้กับรัฐบาลเป็นเวลา10 ปี แล้วก็ ในช่วงเวลาของ10 ปีที่เรา ที่ติดหนี้อ่ะคุณก็ต้องจ่าย ทุกเดือน ไม่มีหายอ่ะ ก็คือเราต้องเป็นลูกหนี้ที่ดี นะคะ เป็นลูกหนี้ที่ดีแล้วก็ <coughs> จ่ายตลอดพอครบ10 ปีทำงานให้กับรัฐบาล10 ปี จ่ายหนี้ตลอดเขายกหนี้ให้เลยนะคะเขายกหนี้ให้เลย คุณไม่ต้องจ่ายหนี้เลย อันนี้ก็เป็นข้อดี แต่ตอนที่แต่งงานมานั้นก็คือมี เราก็ร่วมรับผิดชอบกับหนี้กับเขาด้วย <laughs> ตอนนั้นเป็นหนี้การศึกษา แต่หนี้การศึกษามันไม่เหมือนหนี้ IRS มันคนละอย่างกันหนี้ IRS เขาไม่ยกหนี้คุณนะ คุณเป็นหนี้คุณต้องจ่ายหนี้นะ แต่หากเป็นหนี้การศึกษามันอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> มันอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นเรื่องหนี้นะเป็นอะไรที่แบบอุ้ยนะคะ sensitive มากๆนะ บางครั้งคุณเห็นอ่ะฝรั่งที่เขาเรียนสูงๆเนี่ย ถามบ้างก็ดีนะว่า มีหนี้การศึกษาหรือเปล่านะนะคะ มีหนี้การศึกษาแล้วดอกเบี้ยมันนะ ดอกเบี้ยมันแพงกว่าบ้านเราเยอะเลยอ่ะ หลายเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ บ้านเรานะ ตอนที่กู้กยศนะ ดอกเบี้ย 1%เองนะคะ แต่ในอเมริกาไม่ใช่อ่ะ แต่หากกรณีอย่างที่บอกว่า หากเขาทำงานให้กับรัฐบาลนะเขาก็ได้รับการยกหนี้นะทำ10 ปีเขายกหนี้ให้เลยแล้วเขาก็มีเอกสาร ทุกปีเราต้องยื่นเอกสารให้กับรัฐบาลว่าเนี่ยนะ เราทำงานให้กับรัฐบาลนะนู่นนี่นั่น พอครบกำหนดเขาก็ ปลดหนี้ให้คุณเลยนะคะเขาก็ยกหนี้ให้เลย ถือว่าเราเป็นลูกหนี้ที่ดี แล้วก็เราทำงานช่วย รัฐบาลนะคะ เขาก็เห็นความดีนะคะ เห็นความดีดังนั้น อันนี้ก็ถามไว้ก็ดีเหมือนกัน พวกไหนที่จบปริญญาตรีขึ้นไป นะคะ ในอเมริกานะ ที่อยู่ในวัยยังไม่แก่นะนะคะ หรือบางคนแก่แล้วก็ยังมีหนี้อยู่นะ <coughs> หนี้การศึกษาเพราะไม่ชำระนะ หนี้การศึกษาในอเมริกานะ นอกจากมันจะตกทอด <laughs> ถึงเมียแล้วนะ เวลาเงินเกษียณออกมานะ หากไม่จ่ายหนี้นะคะ หากเงินเกษียณออกมานะ พี่ไม่แน่ใจนะว่าถูกยึดหรือเปล่านะ เงิน SSN นะถูกยึดหรือเปล่าจากรัฐบาลกลาง เพราะว่า พิมเคยดูรายการโชว์รายการหนึ่งที่แบบว่าเขาติดหนี้การศึกษาแล้วเขาไม่ต้องการส่งแล้วเขาก็บอกข้อเสียนะ ข้อเสียคือเยอะมากนะ ว่าหากคุณไม่ส่งนะ คุณเกษียณมาแล้ว คุณจะถูกยึดเงินนะ เมียก็จะไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่อีกนะว่า หากคุณแต่งงานกับผู้ชายที่แบบว่าไม่ชำระหนี้นะ อันนี้เรื่องหนี้นี่เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟนะ เป็นพวกเหนียวหนี้นะ คุณระวังให้ดีๆนะ ระวังให้ดีๆ ว่าคุณจะซวยไปด้วยนะ เพราะหากกรณีเขาติดหนี้การศึกษาแล้วเขาไม่จ่ายหนี้นะคะ อย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่า พอเงินเกษียณออกมาหรือว่าอะไรพวกนี้นะ คุณก็จะไม่ได้นะคะ รัฐเขาก็อาจจะเอาไปหมดนะ นอกจากคุณจะไม่ได้แล้วนะคะ สามีคุณก็ยัง คุณอาจจะต้องได้ช่วยเลี้ยงเขาด้วยนะ เนี่ย อันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งนะ ที่ต้องรู้เลยอะ หนี้ทั้งหลายเนี่ย มันอันนี้มากเลยนะ หากเป็นหนี้ของรัฐบาลนะ เป็นอะไรที่ เขาจริงจังมากในต่างประเทศนะ เขาเอาเรื่องมากเลยอะ บ้านเรานะ กยศ. พวกหนีหนี้เนี่ย ไปตามกันกับคนค้ำไปตามคนอันเนี้ย แต่รัฐบาลเขาไม่ไปตามคนค้ำนะ บางที่อะเขาไม่ได้ไปตามคนค้ำ เพราะว่าในที่นี่เขาไม่ได้ หากจำไม่ผิดเขาไม่ใช้คนค้ำอะ แต่เขาไปยึดเอาเงินของคุณตอนคุณเกษียณนะคะ ตอนคุณเกษียณ นั่นหลังงานจะเข้ากว่าเดิม ถามไว้ก็ดีนะคะ ผู้ชายของคุณถามไว้ก็ดี <laughs> ถามไว้ก็ดีว่าเขามีหนี้มีสินอะไรหรือเปล่า แล้วต้องดูด้วยนะว่าเขาทำงานอะไร หากเขาทำงานรัฐบาลน่ะ ก็หากเป็นหนี้การศึกษา ก็โอกาสที่ รัฐบาลจะยกหนี้ให้ก็มีสูงอ่ะ มีสูง หากทำครบกำหนดเขานะ10 ปี แล้วก็ส่งเอกสารตลอด เพราะปีสุดท้ายที่ส่งเนี่ย หน่วยงานรัฐจะส่งมาเลยว่า คุณหนี้การศึกษาของคุณเป็นศูนย์นะคะ หนี้การศึกษาของคุณเป็นศูนย์ แล้วก็ออกหนังสือยืนยันกับเรามาเลยว่าเราไม่มีหนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น topic ที่อยากให้ทุกคนนั้นได้รู้เอาไว้ เราไม่ผิดนะที่เราจะถาม บ้านเราอ่ะหนี้มันยังไม่ตกทอดมาถึงขนาดนี้นะ แต่หากเป็นหนี้ในต่างประเทศนี่มันโหดร้ายนะ มันโหดร้ายก็จริงอ่ะ ก็จริง อย่างหนังสือ เล่มคัมภีร์แชทนะพิมพ์เจาะเรื่องหนี้เรื่องนี้ แล้วก็เล่มที่พิมพ์กำลังเขียนอยู่ตอนนี้ก็จะเขียนเรื่องหนี้ด้วยอะค่ะ เขียนเรื่องหนี้ด้วย เรื่องการมาใช้ชีวิตในอเมริกา แต่จะเขียน ต่างออกจากเล่มที่เล่มคัมภีร์สอนแชทนะคะ พิมพ์แปะไว้ในคำอธิบายนะคะ ใครจะสั่งก็ add ไลน์มาได้นะคะ เป็นอะไรที่ต้องถามอะ ไม่ถามไม่ได้อะ ต้องไม่ถามไม่ได้อะ มาเพราะว่ามันเกี่ยวกับอนาคตเราตรงๆเหมือนกันนะ ตรงๆเหมือนกัน ตรงๆเลยล่ะ คุณติดหนี้ไม่สนุก <coughs> แล้วดอกมันสูงด้วยอ่ะ ดอกมันสูงด้วยติดหนี้บัตรเครดิตนะทำให้ credit score ต่ำเตี้ย นะคะ credit score ต่ำเตี้ย แล้วทีนี้จะไป ซื้อรถซื้อเรือไปเช่าอพาร์ตเมนต์เช่าบ้านเช่าอะไร เช่าไม่ได้นะในอเมริกานะ <coughs> บางที่นะเขาไม่ให้คุณเช่านะ เขาไม่มีวินัยการใช้เงินนะเขาไม่ให้คุณเช่าเลยนะ เหมือนพี่มา กาสได้รู้จักกับน้องคนหนึ่งนะคะ ตอนก่อนที่จะย้ายมาอเมริกา แฟนเขานะ ติดหนี้เยอะมาก ติดหนี้เยอะมาก แต่มันก็รักแฟนมัน แล้วทีนี้ก็ <coughs> บอกกับแฟนว่าจะช่วยเขาปลดหนี้ <coughs> ช่วยเขาปลดหนี้ปลดสิน แล้วก็จะสร้าง credit score ใหม่ มันทำงานไม่ได้หยุดนะทำงานไม่ได้หยุด แล้วก็ ช่วยสามีปลดหนี้หมดเลยอะ ช่วยสามีปลดหนี้แล้วก็ ปลดหนี้หมดแล้วก็เขาก็เปิดบริษัท สามีเขาก็เปิดบริษัท อันนี้ก็คือเป็น แบบแนวแบบสู้ชีวิตด้วยกันอะไรช่วยสามีอะไรเงี้ย แต่บางคนนะเราอาจจะมีภาระด้วยเราอาจจะ <coughs> ไม่มีแรงที่จะไปช่วยเขาอะไรเงี้ย ก็ make your own choice แต่เรารู้ไว้ก็ดี นะคะ <coughs> ว่าเขามีหนี้มีสินนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนวันนี้ก็เจอกันแค่นี้มารับหนูน้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ